มาสิเพื่อนตัวน้อยเรามาร้องเพลงสุขสันต์เวลาทำงานด้วยกัน เปล่งด้วยความมั่นใจให้มันก้องดัง มาพร้อมพรั่งเพื่อรวมพลังที่ไม่มีหดหาย กวาดถูรอยในก็ให้สดใสไปกับเพลงที่ร้อง เล่นทำนองปลุกใจในอ่างน้ำกำจัดคราบให้มันสะอาดน่าชม เก็บเศษผมที่บังก้นท่อทิ้งไป พาเพลิดเพลินหัวใจทำงานบ้านไปกับเสียงเพลง ร้องเรื่อยไปไม่มีพลาดผิด ไม่งั้นต้องมีปัญหา ใช้ผ้าหนาเช็ดแล้วเช็ดบิด และขัดให้โถเงาวับตาวู้ช่างสนุกสนานไปด้วยกัน เธอกับฉันเรามาดาดำดำดา ดูดฝุ่นพงแล้วเราก็ความทิ้งไป เรารื่นเริงหัวใจทำงานบ้านไปกับเสียงเพลง สุขใจกับเพลงที่ร้อง โอ้ที่นี้พี่กลหนักหนา ตราบที่เอ็ดเวิร์ดจะมาจิตใจ ยังหวั่นไหว แล้วเมื่อต้องรอคอยอย่างนี้ ก็ถือเป็นโอกาสดีที่เราได้ลองเรื่องแปลกไป เฮ้ย อย่าช้าใหญ่ จะทำงานได้คล่องเราต้องร้องเพลงเอาไว้ไม่เคยจะเบื่อสักที ขัดให้ดีไม่มีสบู่ฝังใน สุดปลื้มใจทุกอย่างแม้ตัวเล็กๆกันไม่น้อย และแม้เธอจะดูมันต่ำต้อยเราช่วยกัน ด้วยความเรียบร้อย หยิบเอาผงซักฟอกยังมีเพลงในถาด รวมลงมือกันซักผ้าให้หอมสะอาด รวมร้องกัน หากว่าร้องไม่เป็นก็ห่ำและกัน สารพันเมื่อเราสุขสันต์กับเพลงทางนั้น ฮ่า สนุกกันไหมจ๊ะ